สวัสดีครับ สเปอร์จะเล่นคู่แรกสำหรับพรีเมียร์ลีกในสัปดาห์นี้นะฮะ เตะคืนวันศุกร์เตะดึกนะครับตีสามเลยจะไปเยือน Nottingham Forest ครับ แล้วก็เริ่มต้นด้วยข่าวดีนะครับที่ เดซินี่ อูโดกี้ของเรานะครับแบ็กซ้ายวัยรุ่นของเรานะครับ ทีมชาติอิตาลีเนี่ยก็ จด ปากกานะครับเซ็นสัญญาอยู่ต่อกับทีมยาวๆไปเลยถึงปี สองพันสามสิบ เลยนะฮะ นี่แสดงว่าเด็กมันตาถึงนะครับ ฝากอนาคตไว้กับทีมเลยนะนี่คือมันเป็นความเชื่อมั่นครับ ไม่ว่าการ ต่อสู้ในฤดูกาลนี้เนี่ยมันจะยากลำบากขนาดไหนนะครับ มีช่วงเวลาที่ยากลำบากตัวเขาก็เห็นแล้วนะฮะได้เล่นพรีเมียร์ลีกฤดูกาลแรกก็รู้สึกว่าสนุกกับทีมนะครับ ดูแล้วมีอนาคตมีทรงนะฮะก็เลยฝากอนาคตไว้กับเรานะฮะนับนับนิ้วมือนิ้วเท้าดูแล้วเนี่ยนะครับก็ หก ปีครึ่งนับจากนี้ไปนะครับจนถึงปี สองพันสามสิบ ช่วงซัมเมอร์นั่นเองนะครับก็เป็นสัญญายาวๆครับที่อูโดกี้ต่อสัญญาไปแล้วนะครับคราวนี้ก็มาลุ้นคนอื่นๆบ้างนะครับว่าใครจะต่อสัญญาบ้างโดยเฉพาะปาปซานะครับที่ตอนนี้รับอยู่หมื่นเดียวหมื่นเดียวต่อสัปดาห์นะครับ หนึ่งหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์เพราะนั้นถือว่าน้อยมากๆเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีโอกาสดีก็คงจะได้ต่อสัญญาเหมือนอูโดกี้นะครับก็เป็นการต่อสัญญาฉลองประตูเลยนะครับที่เขาเพิ่งยิงนิวคาสเซิลได้นะฮะในนัดที่ชนะ สี่ ประตูต่อหนึ่งยิงประตูแรกเบิกร่องเลยนะครับก็ยินดีกับน้องด้วยนะครับอยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆนะฮะสร้างอนาคตสร้างทีมไปด้วยกันครับผม คราวนี้มาดูความพร้อมกันสักนิดนึงนะครับสำหรับทั้งสองทีมเป็นยังไงกันบ้างนะฮะระหว่าง ฟอเรสต์กับท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับฟอเรสต์เนี่ยอยู่อันดับ สิบหก นะฮะฟอร์มหลังต้องบอกว่าย่ำแย่เลยนะครับใช้คำว่าย่ำแย่ได้เลยเพราะว่า สิบสอง นัดหลังสุดเนี่ยชนะแค่เกมเดียวแล้วก็ ห้า นัดหลังสุดเนี่ยแพ้ไปถึง สี่ แล้วอีกนัดหนึ่งเนี่ยเสมอนะฮะก็คือนัดล่าสุดที่ไปเยือนวูฟเนี่ยแหละนะครับ สำหรับสเปอร์แล้วเนี่ยก็ว่าแย่แล้วนะนะฮะ แต่ว่านัดล่าสุดเนี่ยกลับมาได้เรียกความเชื่อมั่นนะครับโดยชนะนิวคาสเซิลได้ถึง สี่ ประตูต่อ หนึ่ง นะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์นั้นมีผู้เล่นบาดเจ็บนะครับแซดโอริเย่จะไม่ได้เจอทีมเก่าอย่างสเปอร์นะฮะ ก็เป็นข่าวล่าสุดนะครับที่ตอนนี้ว่ายังไม่หายเจ็บนะฮะแล้วก็อโวนิยี่นะครับที่ยังเจ็บอีกคนหนึ่งถือว่าปัญหาน้อยนะครับแต่ว่าปัญหาอื่นๆเนี่ยอยู่ที่ฟอร์มการเล่นมากกว่าสำหรับนอตติงแฮมฟอเรสต์นี่เสียประตูค่อนข้างเยอะเลยนะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยแพ้ฟูแล่มมาถึง ห้าศูนย์ ส่วนสเปอร์นะครับผู้เล่นบาดเจ็บก็ยังยาวเป็นหางว่าวเหมือนเดิมนะครับเบนทันกูไดเออร์นะครับคนนี้ไปเจ็บกับเขาด้วย เจมส์แมดิสันเปริสิตเซซียงโซโลมอนไวท์แมนฟานเดอร์เฟนเจ็บล้วนๆแต่มันมีความโชคดีตรงที่ว่ากำลังหลักๆเนี่ยทยอยกลับมาริชาริสันก็กลับมายิงได้เหมาสองประตูนัดที่แล้วนะครับแล้วก็ปาปซานะฮะพอลงกลับมาแล้วนี่ก็เล่นได้ดีนะครับ รวมถึงโรเมโรที่พ้นโทษแบนกลับมาแต่ว่าก็ยังมีลูกแบบเข้าบอล เข้าบอลเสี่ยงๆอันตรายที่จะโดนใบเหลืองใบแดงนะครับ ในเมื่อตัวตัวตัวเขาเองเนี่ยรู้กติกาดีกว่าใครอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นนักฟุตบอลระดับเนี้ยนะฮะยังไงก็ต้อง train เรื่องกติกามาเยอะนะครับแต่ว่าจะปรับได้ไหมเนี่ยในเรื่องของลักษณะการเข้าบอลให้มันอันตรายน้อยลงหน่อยนะครับให้มัน เสี่ยงกับใบเหลืองใบแดงน้อยลงหน่อยนะครับก็น่าจะดีเหมือนกันนะครับผมมองว่า อ่ะถ้าเทียบจากฟอร์มการเล่นที่เจอกันด้วยเนี่ยนะครับต้องบอกว่าสเปอร์ก็ขี่อยู่ดีนะครับสิบนัดหลังชนะถึงหกฟอเรสต์ชนะสามแล้วก็เสมออีกหนึ่งนะฮะฟอร์มหลังเอ่ยสถิติการเจอกันเอ่ยนะครับฤดูกาลที่แล้วก็เราก็ชนะได้ทั้งไปและกลับนะฮะแต่ว่าในฟุตบอลลีกครับเนี่ยเราแพ้ สองศูนย์ นะครับที่บ้านของฟอเรสต์สนามเนี่ยที่เราจะไปเยือนเนี่ยนะครับ แต่ถึงอย่างนั้นก็ตามนะครับแม้ว่าฟอร์มฟอเรสต์จะเละเทะขนาดไหนนะฮะพวกเขาเนี่ย ต้องมารวมใจรวมพลังกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็อันดับรูดลงไปเรื่อยๆดีที่ว่ายังไม่ได้ไปตกไปอยู่ในอันดับสีแดงนะครับยังอยู่ที่สิบหกเนี่ยนะฮะก็ยังอันตรายอยู่เพราะฉะนั้นในเกมในบ้านเนี่ยเขาก็ต้องเน้นเป็นพิเศษเหมือนกันนะครับเพิ่งจะเก็บแต้มจากวูฟมาได้นะที่แล้วก็คงจะประสานรวมใจกันเต็มที่แต่ว่าสเปอร์นะฮะ การได้สามแต้มนะที่แล้วแล้วก็ผู้เล่น ตัวหลักๆกลับมาเกือบเกือบครบแล้วเนี่ยนะครับเหลืออีกสองตำแหน่งเป็นอย่างน้อยเนี่ยนะครับผมก็เลยมองว่าสเปอร์เองมีความไหลลื่นมากกว่า ตั้งแต่แดนหลังเลยนะครับได้โรเมโรกลับมาแม้ว่าคู่ขาจะเป็นเบนเดวิสแต่ว่าก็ก็ช่วยกันได้ดีนะครับได้ดีระดับหนึ่งทีเดียวนะฮะในขณะที่แบ็กเองก็เริ่มมีประสิทธิภาพในเรื่องของการเติมเกมรุกที่ค่อนข้างแม่นยำขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็คู่กลางนะครับโดยเฉพาะปาปซากับบิซูมาเนี่ยนะฮะ คือยิ่งเล่นยิ่งเข้าใจกันเหมือนเหมือนเขารอกันและกันอยู่นะครับพอลงพร้อมกันสองคนมันก็ทำให้กองกลางเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นทั้งรับแล้วก็รุกเลยนะครับ มันต้องดูคนที่มาเล่นร่วมกันด้วยว่ามันเป็นยังไงคือถ้าจะจับเอาเฉพาะคนที่ฟอร์มดีจากนัดที่แล้วมาเล่นด้วยกันเลยเนี่ย มันมันก็อาจจะจริงอ่ะถ้าว่ากันไปตามฟอร์มมันก็อาจจะควรจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่า ต้องดูด้วยนะครับว่าเมื่อลงมาเล่นร่วมกันแล้วเนี่ยมันมันเชื่อมกันติดหรือเปล่าอันนี้คือสำคัญในตำแหน่งที่จะต้องประสานงานกันโดยตรงนะครับอย่างเช่นคู่เซนเตอร์หรือว่าคู่กลางอะไรแบบนี้นะครับอ่ามันก็ต้องดูด้วยว่ามันมันมันต่อกันติดไหมเชื่อมกันได้หรือเปล่าเล่นร่วมกันดีไหมนะครับอ่าก็เป็นสิ่งที่ ผมว่าซากับบิซูมาน่าจะ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันตอบโจทย์ซึ่งกันและกันนะในเรื่องของกองกลางนะครับที่หนักไปทางเกมรับมากกว่าในขณะเดียวกันเกมรุกก็ก็มีทีเด็ดจากพวกเขาด้วยเนี่ยนะครับส่วนข้างหน้าเนี่ยนะฮะการจัดทีมดูเหมือนว่า นายแอนก็จะพอใจในเรื่องของเกมรุกแบบนี้เชฟนี้แล้วนะครับก็คือให้คูลูเซฟกี้เนี่ยเล่นปักหลักตรงกลางไปเลยให้อิสระเขานะครับในเมื่อว่ามี ตัวริมเส้นที่ แจ่มใช้ได้เลยนะครับจากนัดที่แล้วเนี่ยนะฮะ เบรนแดนจอห์นสันก็อยู่ทางขวาไปซอนฮึงมินประจำการทางด้านซ้ายแล้วก็ให้ริชาร์ลิสันปักหลักตรงศูนย์หน้าตัวเป้านะครับก็น่าจะเป็น shape นี้นะครับที่ เล่นกับนิวคาสเซิลนะฮะเปลี่ยนแปลงทีมไม่น่าจะเปลี่ยนนะครับเพราะว่าก็ได้พักมาพอสมควรเหมือนกันนะครับ เเกมนี้ผมมองแล้วว่าสเปอร์ได้กำลังใจดีมากกว่านะครับการที่ผู้เล่นกลับมาแล้วมันทำให้ฉุด ซึ่งกันและกันเนี่ยนะครับให้ฟอร์มดีขึ้นมาทั้งทีมเนี่ยผมว่า ก็น่าจะทำให้เล่นสนุกมากขึ้นแล้วก็หาจังหวะที่จะเข้าไปจบ Nottingham Forest ได้มากกว่าอยู่ดีนะครับแล้วก็มีโอกาสชนะมากกว่านั่นเองนะฮะทีมเราก็ยังต้องการสามแต้มอยู่นะครับเพราะว่าทำแต้มหล่นหายไปสี่นัดแล้วเนี่ยนะครับต้องมาเร่งเครื่องกันในช่วงนี้นะครับหนีห่างแมนยูนิวคาสเซิลที่ตามมาติดๆให้ได้นะฮะรวมถึงไบรตันด้วยเนี่ยนะครับแล้วก็ไปไล่กลุ่มผู้นำครับที่มีซิตี้วิลล่าอาร์เซนอลแล้วก็ลิเวอร์พูลอยู่ข้างหน้าเราเนี่ยนะฮะอ่าก็เป็นเกมคู่ดึกครับตีสามนะฮะที่เราจะไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์ก็ลุ้นกันด้วยแล้วกันเพื่อนๆคิดเห็นยังไงสำหรับเกมนี้ก็เม้นกันมาหน่อยนะครับทีนี้มาดูคอมเมนต์นิดนึงนะครับกับเกมที่แล้วที่ผมวิเคราะห์วิจารณ์นะครับหลังเกมที่เราชนะนิวคาสเซิลไปสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับก็มีหลายๆข้อความที่น่าสนใจนะฮะอย่าง น้องอ้ำนะครับบอกว่าอาจารย์ซานเชสอาจารย์ไดเออร์จะภูมิใจในตัวเจ้านะฮอยพอน้องซามาเหมือนอีฟจะคืนร่างทองอุโดกี้จมูกไวยังกับกองหน้าซอนก็คือซอนนาโดจริงๆสู้ๆค่ะ <laughs> อ่าอันนี้มีแซว ซานเชสไดเออร์ด้วยนะครับที่แบบมักจะจ่ายบอลพลาดใช่ไหมฮะแล้วนะฮอยเนี่ยก็ ไปจ่ายบอลเสียนะครับทำให้เสียลูกตีไข่แตกนะครับเนี่ยซากับบิซูม่าเนี่ยนะครับพอเล่นร่วมกันแล้วมันดูดีดูเข้ากันนะครับคู่นี้เนี่ยแทบจะ เป็นปาท่องโก๋จะแยกกันไม่ได้เลยทีเดียวนะครับแต่ว่าในช่วง นะ หลังปีใหม่เป็นต้นไปเนี่ยนะครับเมื่อต้องไปเล่นทีมชาติเนี่ยก็ ต้องมาคิดหนักอีกทีหนึ่งนะครับส่วนซอนฮึงมินนี่ก็สุดยอดอยู่แล้วนะครับ คุณสดาบอกว่าสวัสดีค่ะขอบคุณโค้ชอังเก้และนักฟุตบอลสเปอร์ทุกคนที่ทุ่มเทกันเล่นอย่างเต็มที่ขอบคุณกองเชียร์และแฟนบอลสเปอร์ด้วยค่ะที่ส่งแรงเชียร์อ่าก็ชื่นมื่นกันทั่วหน้าเลยครับคุณคมสันนะครับบอกว่าตัวนี้ตอนเดิมๆเริ่มหายเจ็บ เข้ามาช่วยกันได้มากขึ้นโรเมโรริซาริสันซาอุโดกี้ทำให้สมดุลของทีมดีขึ้นไม่รั่วเหมือนสี่เกมที่เราแพ้จริงๆถึงแม้เราจะแพ้มาแต่ก็ไม่ได้แพ้เพราะสู้ไม่ได้แต่แพ้เพราะตัวหลักของเราเจ็บโดนห้ามตอนนี้รอเมดิสันฟันเดอร์เฟนซื้อพวกกองหลังกองกลางดีๆมาสำรองเรายังมีความหวังสู้กับทีมใหญ่ๆได้สบายดูคะแนนไม่ห่างมากเอาใจช่วยครับผมก็เห็นด้วยทุกประการเลยนะครับคือที่ผ่านมาเราขึ้นนำตลอดขึ้นนำตลอดแต่ว่าเราปิดเกมไม่ได้เพราะว่า เมื่อสู้กันไปสู้กันไปแล้วเนี่ยนะครับ ตัวสำรองของเราเนี่ยมันมันไม่ได้เก๋ามากพอนะครับที่จะรักษาสกอร์ไว้อย่างนั้นได้นะครับคุณจิรานุชบอกว่ามันต้องอย่างนี้สิสเปอร์ใจสู้สักอย่างอะไรก็ไม่ยากดูประวัติผู้ให้กำเนิดทีมท็อตแนมไม่ธรรมดาเป็นขุนนางและเป็นถึงอัศวินนักรบแต่โปรดปรานการชนไก่ที่สุดและให้ที่ดินเพื่อก่อตั้งสโมสรโอ้โหขอบคุณข้อมูลด้วยนะครับ คุณ แม็กพ่อให้ไปล้างจานนะครับบอกว่าบิซูมามีซาเข้ามาช่วยรู้สึกจะเล่นดีขึ้นผมว่าสเปอร์ควรเพิ่มค่าเหนื่อยให้ซาอีกหน่อยครับน้องมาเล่นดีแต่ค่าเหนื่อยน้อยสุดในทีมเลยเนี่ยครับก็ อูโดกี้นำร่องไปแล้วนะครับต่อสัญญาไปแล้วผมเชื่อว่าซาเนี่ยก็จะได้สัญญางามๆเหมือนกันนะฮะแล้วก็รายได้ก็น่าจะเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าตัว คุณอมรนะครับบอกว่าชอบโรเมโรครับคนไม่เปลี่ยนใจไม่เปลี่ยนชอบชอบอ่าผมชอบนะความดุดันของแกแต่แต่ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนได้ขอพรอะไรได้สักอย่างหนึ่งนะครับเกี่ยวกับเรื่องของสเปอร์ของเราเนี่ยหนึ่งในนั้นนะครับผมจะขอว่าให้โรเมโรเนี่ย เข้าบอลนะครับให้มีความเนียนกว่านี้หน่อยนะฮะอย่าแบบ เหมือนกับว่าเปิดช่องให้ไปฟาวให้ไปเรียกไปเหลืองใบแดงได้แบบนี้นะฮะ คุณพัชระนะครับบอกว่ามีลุ้นครับแต้ม หนึ่งถึงห้า ยังไม่ห่างกันเท่าไหร่ให้กำลังใจสู้ๆครับ ก็กำลังลุ้นเต็มที่ครับเกมนี้ผมว่าไปเยือน Nottingham Forest เนี่ยมันก็เป็นโอกาสดีที่เราจะบุกเก็บสามแต้มคุณปิยะนะครับบอกว่าสิ่งที่น่ากังวลคือจะซื้อใครมาตำแหน่งไหนในช่วงมกราคมแถมนักเตะไปรับรับใช้ชาติอีกสามคนเนี่ยครับก็เป็นปัญหาเหมือนกันโดยเฉพาะการซื้อระหว่างฤดูกาลเนี่ยมัน มันยากมากมันยากกว่าซื้อตอนซัมเมอร์ด้วยซ้ำไปนะฮะ คุณเกียรติศักดิ์บอกว่าพอซามาพิสุมาเหมือนเจอคนที่ใช่กลายเป็นร่างทองทันทีนี่ครับเขาเรียกว่าเป็นคู่สร้างคู่สมในแดนกลางจริงๆนะครับ คุณตะวันนะฮะบอกว่าขาดซอนเหมือนขาดใจเนี่ยนะครับหลังปีใหม่ต้องขาดซอนจริงๆนะฮะ คุณบุญชัยนะครับบอกว่าซอนซาบิซูมาอย่าไปเลยมกราคมนี้อยู่ช่วยทีมเถอะสำรองเรายังไม่ไหว การปฏิเสธทีมชาตินี่ก็ถือว่า เป็นเรื่องยากครับเรื่องยากจริงๆนะฮะถ้าปฏิเสธขึ้นมาโดยที่เหตุผลไม่เพียงพอนี่โดนประณามนะคุณอาทิตย์นะครับบอกว่าสวัสดีครับวันนี้มีความสุขมากเลยเบรนแดนจอห์นสันทรงดีมีอนาคตเหลือแค่ การทำประตูสร้างความมั่นใจนะครับที่จริงเขายิงได้แล้วกับสเปอร์แต่ว่าอยากให้มันมีความต่อเนื่องมากกว่านี้นะครับลูกแอสซิสต์ลูกยิงอย่างเงี้ยนะครับถ้าเกิดว่ามีความต่อเนื่องมากกว่านี้ แนวรุกของสเปอร์เนี่ยนะครับมันมันมันเริ่มน่ากลัวแล้วทางด้านซ้ายกับหน้าเป้าเนี่ยเริ่มน่าเริ่มเริ่มมาแล้วว่างั้นเถอะนะครับก็เหลือจอห์นสันนี่แหละนะฮะคุณ ธีรวุฒินะครับบอกว่าโรเมโรเกือบโดนแดงอีกแล้วนั่นสิครับ ก็ เนี่ยต้องระวังจริงๆคุณ ไม่แน่ใจว่าคุณอ่านว่าคุณพึ่งหรือเปล่านะครับผมว่าริชากลับมาเล่นดีขึ้นเยอะครับหลังผ่าตัดใช่ครับก่อนหน้านี้คงจะกังวลนะผมว่าอาจจะแบบเล่นด้วยการแบกอาการบาดเจ็บเอาไว้เนี่ยนะฮะมันก็เลยแบบส่งผลเหมือนกันทั้งร่างกายและจิตใจมันมันมันดูกังวลกังวลแต่คราวนี้พอผ่าไปแล้วมันเหมือนยกภูเขาออกจากอกนะฮะก็เล่นได้เต็มที่เลยคราวนี้ คุณณัฐวัฒน์นะครับบอกว่าหลังปีใหม่นี้ขาดตัวสำคัญไปเยอะจะไหวไหมเนี่ยสู้ๆครับก็เป็นปัญหาที่ทุกคนกำลังกังวลนะครับ แต่เชื่อว่าน่าจะน่าจะหาทางนะครับคุยกับบอร์ดบริหารแล้วก็ ส่งแมวมองไปหาคนมาเสริมทัพจนได้นะครับคุณโตเซนโฮมนะครับบอกว่า เราเล่นดีก็ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งนิวอ่อนล้ามากดูเหมือนไม่มีแรงแทบจะไม่อยากวิ่งไล่บอลคือ อย่างที่บอกครับว่านิวคาสเซิลเนี่ยกล้ำศึกหนักทั้งบอลในประเทศแล้วก็ต้องไปเล่น ยู ซี แอล อีกนะครับแถมนักเตะเนี่ยเจ็บ เยอะกว่าของเราอีกนะฮะเนี่ยเนี่ยคือปัญหาที่ทีมระดับเนี้ยนะครับ ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกในช่วงแรกๆเป็นน้องใหม่ในแชมเปี้ยนลีกเนี่ยอาจจะยังปรับตัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในการ balance ทีมนะครับก็มีปัญหาแน่นอนนะฮะ คุณอภิชานะครับบอกว่าเราพลาดไป สี่ห้า ลูกนั่นแหละน่าจะแก้ไขได้นะ ได้ซากลับมากลางแน่นขึ้นเยอะแต่ลูกยิงยังป้อแปะเหมือนเดิมครับผม คือเขาเป็นคนที่ยิงไม่ค่อยหนักหน่วงเท่าไหร่นะซาเนี่ยประตูที่เขายิงได้นัดที่เจอแมนยูก็เป็นลักษณะของการ เข้าไปชาร์จจ่อๆนะครับคุณ เอฟ จี เอฟ จี บอกว่าต้องยอมรับว่านิวก็เจ็บเยอะความสดน้อยกว่าเราต้องดูนะต่อไปว่าเล่นดีเยอะ เล่นดียิงเยอะแบบนี้หรือ หรือเปล่านัดนี้เท่ากับซอนเป็นตัวสร้างสรรค์เกมริมเส้นเผาทริปเปียร์ไหม้ทั้งสองลูกริชาปลดล็อกยิงด้วยเท้าได้แล้วและสิ่งที่ยังน่าห่วงให้เห็นทั้งโรเมโรเสี่ยงใบแดงและความผิดพลาดส่วนบุคคลก็มีให้เห็นนัดก่อน เห็นหน้าบิซูมาอุโดกี้ล่าสุดฮอยเบีย นะฮะอด clean sheet อีกนัด นะครับ ความผิดพลาดส่วนบุคคลเนี่ยฮะเราต้องกำจัดให้ให้หายไปให้เร็วที่สุดเลยนะครับ คุณ จิรพลนะครับบอกว่าลูกพี่เคนไม่น่ารีบย้ายไปเลยพูดถึงแฮร์รี่เคนเนี่ยก็ไม่ใช่ว่า move on ไม่ได้นะแต่ว่า เราก็อดที่จะคิดไม่ได้ถ้าเกิดว่ายังมีเขาอยู่เนี่ยมันเกมรุกมันจะหลากหลายขนาดไหนนะครับแต่ในขณะเดียวกันมุมมองหนึ่งก็จะมองว่าถ้ามีเคนอยู่มันศูนย์กลางก็ยังอยู่ที่เคน คนอื่นๆอาจจะไม่มีบทบาทมากมายขนาดนี้ก็ว่ากันไปนะครับ แต่สำหรับผมแล้วเนี่ยผมว่ามีเคนดีกว่านะฮะอาจจะ ตอบโจทย์นะครับ คุณ ชัยศิลป์หรือเปล่าฮะถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ อืม ไม่มีตัวเดินเกมอย่างเจมป้อนให้เลยต้องไปแบกหลังด้วย อ่า ฮะ หมายถึงว่าซอนฮึงมินใช่ไหมครับที่ต้องไปช่วยเกมรับหรือเปล่าประมาณนี้หรือเปล่าฮะ นะครับคุณคมสันนะครับบอกว่าดีหลายตัวเช่นซาวิ่งไปเรื่อยพริ้วมากๆเขาได้หมื่นปอนด์จริงไหมเนี่ยแต่โรเมโรยังพรวดอยู่เสียวๆทุกวันที่ลงนะครับ โรเมโรเนี่ย เอาจริงนะถ้าดูด้วยความเป็นธรรมเขายังมีความผิดพลาดอยู่ มากเหมือนกันนะครับก็เป็นปุถุชนคนธรรมดาคนหนึ่งนะฮะ แต่ว่าพอมีเขาแล้วมันไอ้จังหวะอันตรายแบบ ชนิดที่ว่า นาทีสุดท้ายเสี้ยววินาทีเส้นยาแดงผ่าแปดอะไรแบบเนี้ยเขาเขามักจะเคลียร์ได้ดีนะครับ ก็เลยทำให้ เราอุ่นใจเมื่อมีเขาคุณพรทิพย์นะครับบอกว่านัดนี้สังเกตสามประสานแดนหน้าเล่นดีมากๆริชาร์ลิสันนัดนี้ขยันวิ่งหาพื้นที่ได้ดีนัดนี้คูลูเลี้ยงผ่านตลอดไม่เหมือนนัดที่แล้วพยายามเลี้ยงแต่ไม่ผ่าน ซอนโคตรไวโคตรเก่งไวคล่องตัวมากๆสุดยอดครับฮะเกมรุกต้องบอกว่าดีกันทุกคนเลยนะฮะ ผมให้เป็นโฟร์คิงในตอนนี้เลยนะครับเมื่อไม่มีแมดิสันก็ใช้ทรงนี้ไปก่อนนะครับเบรนแดนจอห์นสันคูลูเซฟสกี้ซอนนึงมินริชาร์ลิสันนะครับ หวังว่าคงจะยังยึดฟอร์มที่ดีต่อเนื่องแบบนี้นะครับ ต่อไป ยาวๆนะฮะรอคนที่เหลือกลับมานะครับไปเยือน Nottingham Forest เชียร์กันนะครับคืนวันศุกร์ฮะเตะโปรแกรมแรกของพรีเมียร์ลีกสัปดาห์นี้ครับตีสามอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์แล้วครับแล้วก็ Subscribe ด้วยนะฮะคอมเมนต์มาคุยกันครับช่องนี้ Offside ขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ